คำทำนาย ใครที่อยู่ในใจเธอ ไพ่ที่ได้คือ ไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาคือ The Empress จักรพรรดินี คำอธิบายความหมายของไพ่ The Empress ในบริบท ใครที่อยู่ในใจเธอ และข้อคิดเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไพ่ The Empress เป็นไพ่หลัก Major Arcana ใบที่ 3 ในสำรับไพ่ยิปซีเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นแม่ ความอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติ ความคิดสร้างสรรค์ การบำรุงเลี้ยงดู ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความงามและความมั่นคงทางอารมณ์ เมื่อไพ่ The Empress ปรากฏขึ้นในคำถามว่า ใครที่อยู่ในใจเธอ สามารถตีความได้ดังนี้ครับ ความหมายที่ดี ในบริบท ใครที่อยู่ในใจเธอ สัญลักษณ์ของบุคคลที่มีอิทธิพลด้านบวก บุคคลที่อยู่ในใจของเธออาจเป็นคนที่เธอรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้งเป็นคนที่มอบความรักความห่วงใยการดูแลเอาใจใส่ หรือเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และได้รับการทนุถนอมคนคนนี้อาจเป็นได้ทั้งคนรักคู่ครองสมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีบทบาทความเป็นแม่ เพื่อนสนิทหรือแม้กระทั่งตัวตนในอุดมคติที่เธอปรารถนา ความรู้สึกของการเติมเต็มและความสุข การมีคนคนนี้อยู่ในใจทำให้เธอรู้สึกถึงความสมบูรณ์ในชีวิต มีความสุขความอิ่มเอมใจ เป็นความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงจิตใจ และทำให้เธอรู้สึกได้รับการเติมเต็มในด้านอารมณ์ การสนับสนุนและแรงบันดาลใจ คนที่อยู่ในใจของเธออาจเป็นคนที่สนับสนุนเธอในทุกๆ ด้านเป็นแรงบันดาลใจให้เธออยากพัฒนาตัวเอง หรือเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่าและเป็นที่รัก ความสัมพันธ์ที่อุดมสมบูรณ์และงอกงาม ความสัมพันธ์นี้มีศักยภาพที่จะเติบโตและงอกงามต่อไปมีความมั่นคงทางอารมณ์ และอาจนำไปสู่การสร้างครอบครัวหรือความสัมพันธ์ที่ยืนยาวและมีความหมาย การแสดงออกถึงความรักและความห่วงใย อาจหมายถึงว่าตัวเธอเองกำลังแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยต่อคนคนนี้อย่างเต็มที่ หรือกำลังปรารถนาที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้กับเขา เธอ ข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แบบเจาะลึกเป็นวงกว้าง จากพลังงานของไพ่ The Empress เราสามารถนำข้อคิดต่างๆ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม บ่มเพาะความสัมพันธ์ที่ดี ไพ่ The Empress ย้ำเตือนให้เราเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนรักครอบครัวเพื่อนหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานจงลงทุนเวลาและพลังงานในการสร้าง และรักษาความสัมพันธ์เหล่านี้มอบความรักความเข้าใจ และการสนับสนุนซึ่งกันและกันความสัมพันธ์ที่ดีคือแหล่งพลังงานสำคัญในชีวิต ดูแลตัวเองและผู้อื่น พลังงานความเป็นแม่ของ The Empress สอนให้เรารู้จักดูแลและบำรุงเลี้ยงดูทั้งร่างกายจิตใจ และอารมณ์ของเราเองรวมถึงการแสดงความห่วงใยดูแล และช่วยเหลือผู้อื่นรอบข้างการให้ และการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและอุดมสมบูรณ์ เชื่อมโยงกับธรรมชาติและความคิดสร้างสรรค์ไพ่ใบนี้มีความเชื่อมโยงอย่างมากกับธรรมชาติ การใช้เวลากับธรรมชาติ การปลูกต้นไม้ การดูแลสิ่งแวดล้อมสามารถช่วยให้เรารู้สึกสงบผ่อนคลาย และเติมพลังได้นอกจากนี้ The Empress ยังเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์จงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นการทำงานศิลปะดนตรีการเขียนหรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ ความมั่นคงทางอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตการรู้จักจัดการกับอารมณ์เข้าใจความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่น จะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับปัญหา และอุปสรรคได้อย่างมีสติพยายามหากิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบเช่น การทำสมาธิโยคะ หรือการใช้เวลากับสิ่งที่รัก เห็นคุณค่าของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินทองเท่านั้น แต่รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ทางด้านจิตใจโอกาสที่ดีในชีวิตความสัมพันธ์ที่ดีสุขภาพที่ดี และความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันจงฝึกมองหาและชื่นชมสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตของคุณแสดงความรู้สึกขอบคุณสิ่งเหล่านั้น ยอมรับและรักในความเป็นตัวเองไพ่ The Empress แสดงถึงความงามและความสมบูรณ์ในแบบธรรมชาติจงยอมรับและรักในความเป็นตัวเองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็นไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใครอื่นการรัก และเคารพตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้คุณมีความสุข และสามารถมอบความรักให้กับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ใช้สัญชาตญาณและความรู้สึก The Empress มักเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณและความรู้สึกภายในจงเชื่อในความรู้สึกของตัวเองบางครั้ง สัญชาตญาณของเราก็เป็นเครื่องนำทางที่ดีที่สุดในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ สรุป ไพ่ The Empress ในการอ่านนี้บ่งชี้ว่าคนที่อยู่ในใจของเธอนั้น เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลด้านบวกอย่างมากเป็นแหล่งของความรักการดูแล และความมั่นคงทางอารมณ์ความสัมพันธ์นี้ มีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์และความสุขในชีวิต ในแง่ของข้อคิดในการใช้ชีวิตประจำวันไพ่ใบนี้ เตือนให้เราให้ความสำคัญกับการบ่มเพาะความสัมพันธ์ที่ดีการดูแลตัวเอง และผู้อื่นการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และความคิดสร้างสรรค์การสร้างความมั่นคงทางอารมณ์การเห็นคุณค่าของความอุดมสมบูรณ์ ในชีวิตการยอมรับและรักในความเป็นตัวเอง และการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร